เรื่องราวของอมัดยินและรักแท้จากพระผู้เป็นเจ้า เป็นเรื่องเล่าที่ถูกเล่าขานถึงชายยากไร้ผู้ซึ่งฟากฟ้าได้ประทานสิ่งล้ำค่าที่สุด ให้แก่เขานั่นคือพรแห่งความเชื่อมั่นและสัจธรรม ยาเก่น นี่คือชีวประวัติของชายผู้หนึ่งนามว่าอมัดผู้ซึ่งทุกเช้า ตรู่จะออกไปยังทุ่งนาที่ว่างเปล่า และแห้งแล้งแม้เท้าของเขาก้าวเหยียบอยู่บนพื้นดิน ที่เต็มไปด้วยความยากลำบากแต่จิตวิญญาณของเขานั้นทะยานสู่เบื้องฟ้าเสมอราวกับเขาเป็นผู้โดยสารบนเมฆที่เดินทางสู่ความเมตตาของพระผู้เป็นเจ้าและในท่ามกลางความสันโดษของชีวิตประจำวันเขาได้พบกับหญิงสาวงดงามที่ดูเหมือนจะอยู่เพียงลำพังจึงได้ต้อนรับเธอให้เข้ามาพักในกระท่อมอันต่ำต้อยของเขาด้วยความเมตตาอันบริสุทธิ์ โดยมิได้สอบถามถึงที่มาหรือเชื้อสายของเธอเลยแม้แต่น้อยแต่ความประหลาดใจอันยิ่งใหญ่ และน่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้นเมื่อหญิงสาวที่อาศัยอยู่กับเขานั้นแท้จริงแล้วคือยิน จีนีเป็นยินที่สวยงามมากจนมีเพียงชายผู้นี้เท่านั้น ที่สามารถสัมผัสถึงและรับรู้ถึงแก่น แท้ที่ลึกลับของเธอได้ และเมื่อเขาล่วงรู้ความจริงอันน่าตกใจว่าหญิงสาวผู้งดงามนั้นคือยิน ผู้มาจากอีกโลกหนึ่งสิ่งที่ชายผู้นี้ได้กระทำลงไปนั้นอาจทำให้สติปัญญาของมนุษย์ต้อง หยุดชะงักและจิตใจต้องครุ่นคิดอย่างหนักถึงพลังแห่งศรัทธาและขอให้ทราบไว้ว่าเรื่องราวนี้ จะไม่มีวันเข้าใจอย่างถ่องแท้ ในทุกมิติทั้งในด้านของความรักความศรัทธาและการทดสอบจนกว่าท่านจะได้ฟังมันจนจบเพราะในทุกช่วงขณะของการเล่าเรื่องนี้มีความลับทางจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ซึ่งจะสั่นคลอนหัวใจและส่องสว่างให้กับปัญญาของท่านอย่างแน่นอนณมุมหนึ่งของหมู่บ้านอันเป็นที่ที่เส้นทางเล็กๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นผงได้สิ้นสุดลงสู่ความว่างเปล่าที่นั่นคือที่ที่กระท่อมเก่า และทรุดโทรม หลังหนึ่ง ตั้งตระหง่านอยู่ด้วยลักษณะที่บ่งบอกถึงความยากจนอย่างชัดเจนณที่แห่งนั้น เองที่อมัดได้ถือกำเนิดขึ้นเขาเป็นชายผู้ที่มิได้เป็นที่สนใจของสายตาผู้คนแต่เขานั้นใกล้ชิดกับความเมตตาและพระกรุณาของพระผู้เป็นเจ้าอย่างลึกซึ้งพ่อของเขาฮัจยีอิบรอฮิมนั้นเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมาย ให้คอยดูแลบ่อน้ำเก่าแก่ที่อยู่ข้างมัสยิดของหมู่บ้านและเขาก็ทำงานอย่างหนักในไร่ นาของผู้คนในฐานะแรงงานรับจ้างรายวันทว่าสิ่งที่ทำให้บุรุษผู้นี้แตกต่าง จากคนอื่นๆ ในหมู่บ้าน ก็คือความศรัทธาที่ไม่สั่นคลอน และสติปัญญาทางจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งราวกับหินผาเขาจะกล่าวว่า อัลฮัมดุลิลลาหา การสรรเสริญทั้งหมดเป็นของอัลลอฮ์ในทุกสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เมื่อฝนตกก็กล่าวคำนี้ด้วยความขอบคุณ และเมื่อเผชิญกับภัยแล้ง และอดอยากก็กล่าวด้วยความมั่นใจในพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเมตตา ส่วนมารดาของเขานางนูรยาหานั้นเป็นหญิงที่มีใบหน้าเรียบง่าย และถ่อมตนแต่ใบหน้าของเธอนั้นเปล่งประกายด้วยแสงสว่างแห่งความศรัทธาลิ้นของเธอมิเคยหยุดจากการท่องบทซิกร การรำลึกถึงอัลลอฮ์ด้วยน้ำเสียงที่สงบ และเต็มไปด้วยสันติเธอจะพึมพำว่า ซุบฮานัลลอฮอ มหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮอ อัลฮัมดุลิลลาหา และอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่ที่สุด ตลอดทั้งวันแม้ในระหว่างที่เธอทำงานบ้านที่เล็กน้อย และใหญ่โตเธอมิเคยขึ้นเสียงใส่ใครอย่างหยาบคาย และมันเป็นนิสัยที่ฝังลึก ในตัวเธอที่จะต้องให้อาหารและน้ำแอ กอผู้ที่สัญจรผ่านไปมาอามัดเติบโตมาในอ้อมกอดของพ่อแม่ ไม่เพียงแต่ได้รับการเลี้ยงดูด้านร่างกายเท่านั้นแต่ยังได้ดื่มด่ำกับแก่นแท้ของศรัทธาที่บริสุทธิ์ความอดทนที่ไร้ขีดจำกัด และการขอบคุณที่ไม่มีเงื่อนไขผ่านการเฝ้ามองแบบอย่างของพ่อแม่เขาในขณะที่เด็กคนอื่นๆกำลังวิ่งไล่ตามของเล่นที่ทำจากไม้ หรือดินอมัดจะนั่งเงียบๆอยู่นอกมัสยิด คอยเติมเต็มโสตประสาทของเขา ด้วยคำพูดอันศักดิ์สิทธิ์ของพ่อ ลูกเอ๋ยโลกนี้จะทำให้เจ้าเหนื่อยล้าจนแทบหมดแรง แต่การรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นจะทำให้จิตวิญญาณของเจ้าสดชื่นและมอมีพลัง และอามัดก็ได้เห็นและสัมผัสกับช่วงเวลาที่พ่อของเขาล้มป่วย และต้องนอนอยู่บนเตียงอย่างไม่สามารถช่วยตัวเองได้เป็นเวลาหลายวันติดต่อกัน ที่ไม่มีอาหารปรุงในบ้านเลยแม้แต่น้อยแต่มารดาของเขายังคงนั่งอยู่บนเสื่ออย่างสงบและกล่าว ด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงว่า จงจำไว้ลูกรักขนมปังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและอิ่มท้องที่สุดนั้น คือความเมตตาของพระผู้เป็นเจ้าและความเจ็บปวดที่หนักหน่วงที่สุดที่เข้ามาในชีวิต ก็คือเครื่องหมายแห่งความรักและการเลือกสรรของพระองค์ อามัดไม่เคยลืมคำพูดเหล่านั้นไปจากความทรงจำของเขาเลยและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเขาก็ตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่า จะไม่บ่นหรือร้องทุกข์ออกมาอย่างเด็ดขาดไม่ว่าโลกนี้จะส่งความทุกข์ยากอะไรมาให้เขาอีกก็ตาม และเมื่อเขาอายุ สิบสอง ปีพ่อของเขาก็เสียชีวิตลงอย่างสงบอามัดแบกพ่อขึ้นบ่าของเขาด้วยตัวเองอย่างภาคภูมิใจจากนั้นก็ละหมาดยานาสนาซามาและหมาดศพเพียงลำพังเป็นครั้งแรกโดยพิงกับกำแพงมัสยิดที่แข็งแกร่ง และตั้งแต่วันนั้นความสัมพันธ์ของเขากับอัลลอฮ์ก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังพูดคุยกับพ่อในทุกช่วงของการสุญูดกราบ อามัดเติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยพละกำลัง และเริ่มทำงานในทุ่งนาด้วยความขยันหมั่นเพียรแต่หัวใจของเขายังคงจมอยู่ในความหวานชื่นของการซิกร และความสงบที่ได้จากอัลกุรอานชาวบ้านกล่าวกันว่า อามัดอาจเป็นคนยากจน แต่ในหัวใจของเขานั้นไม่มีความยากจนเลยแม้แต่น้อย ในช่วงเวลานั้นความเชื่อมั่นได้ก่อตัวขึ้นในหัวใจของอามัดอย่างแข็งแกร่ง ผู้ใดก็ตามที่ยึดมั่นในหนทางของอัลลอฮ์อย่างซื่อสัตย์และสม่ำเสมอ เขาจะไม่มีวันหลงทางหรือถูกทอดทิ้งอย่างเด็ดขาด และความเชื่อมั่นนี้เองความอดทนอันสูงส่งนี้เองแอ และจิตวิญญาณแห่งความบริสุทธิ์นี้เองได้กลายเป็นพลังและแก่นแท้ที่แท้จริงของเรื่องราวของเขา อามัดก้าวเข้าสู่ความเป็นหนุ่มอย่างเต็มตัวเขาเป็นคนงานที่ขยันหมั่นเพียรมีศักดิ์ศรีในตัวเองสูงส่ง และเชื่อมโยงกับพระผู้เป็นเจ้าของเขาอย่างลึกซึ้งการแต่งงานของเขากับหญิงสาวจากครอบครัวที่ดีนามว่าสกินะก็ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายเธอมีใบหน้าที่อ่อนโยนและบอบบางแต่หัวใจของเธอนั้นหนัก อึ้งด้วยภาระและความปรารถนาทางโลกการแต่งงานจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และอมัดยิ้มรับทุกคำเยาะเย้ยและคำตำหนิ และดูแลภรรยาของเขาด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่กว่าการดูแลชีวิตของเขาเองเสียอีกในตอนแรกสก นี้นะฮะก็เห็นความขยันของสามีและพยายามทำความเข้าใจความเรียบง่ายของชีวิตของเขาแต่เมื่อเวลาผ่านไปความอดทนของเธอก็เริ่มหมดลงเธอปรารถนาในสิ่งที่เธอขาดไม่มีบ้านที่เหมาะสมไม่มีเครื่องประดับทองไม่มีแม้แต่การเที่ยวตลาดที่น่าตื่นเต้น เมื่อผู้หญิงคนอื่นในหมู่บ้านสวมใส่เครื่องประดับและเสียงกำไลของพวกเขาก็ดังขึ้นหัวใจของสกีนะก็ยิ่งรู้สึกคับแค้นเธอกล่าวอย่างขมขื่นว่า มีแต่ทุ่งนาดินและกระท่อมที่พังทลายนี้เท่านั้นหรือ นี่คือชีวิตที่ฉันสมควรได้รับหรือ อามัดฟังเธออย่างเงียบๆและอดทนเขาไม่เคยแก้ ตัวหรือตอบโต้เขาจะพูดอย่างสงบและอ่อนโยนว่า อัลลอฮ์จะประทานสิ่งที่ดีที่สุดแก่เราเมื่อพระองค์เห็นสมควรและเรากำลังพยายามอย่างเต็มที่แต่เชือกแห่งความอดทนได้หลุดจากมือของสกีนะไปแล้ว สิ่งที่เพิ่มความหนักอึ้งให้กับทั้งคู่คือการไม่มีบุตรเธอร้องไห้และกล่าวว่า ดูเหมือนว่าโชคชะตาของฉันจะแห้งแล้งและเป็นหมัน ไม่มีบุตรไม่มีแม้แต่ความสบายใจในชีวิตนี้อามัดก็ยังคงทำสุญูดให้นานขึ้นเรื่อยๆในยามค่ำคืนและเจ็บปวด ในที่ลับแต่เขาไม่เคยบ่น หรือแสดงความไม่พอใจแม้แต่คำเดียวต่อหน้าสกีนะจนกระทั่งวันนั้นมาถึงวันที่สกีนะพูดเป็นครั้งสุดท้ายด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่า ทำไมพระเจ้าของท่านไม่ให้อะไรเลยอามัด ฉันจะไปแล้ว ฉันทนอยู่ในความคับแค้นนี้ต่อไปไม่ได้แล้วดวงตาของอามัดนองไปดอ วยอน้ำตาแต่คำพูดของเขายังคงเปี่ยมด้วยศรัทธา ขออัลลอฮ์ทรงคุ้มครองเจ้า เธอก็ไปและเขาก็ไม่ได้ห้ามเธอแม้แต่นิดเดียวและอามัด ก็ยังคงอยู่เพียงลำพังในกระท่อมที่ครั้งหนึ่งเคยมีความอบอุ่นของการมีอยู่ของคนสองคนบัดนี้มีเพียงเสียงอ่านอัลกุรอานและการซิกรแห่งจิตวิญญาณเท่านั้นที่สะท้อนอยู่ชาวบ้านถามเขาว่าอามัด เจ้าไม่แตกสลายหรือไม่โกรธแค้นต่อพระเจ้าหรือเขาตอบเพียงว่า ผู้ที่ให้ก็คือผู้ที่เอาคืนและพระผู้เป็นเจ้าของฉันไม่เคยผิดพลาดในการตัดสินของพระองค์ หลังจากที่สกีนะจากไปกระท่อมของอามัดก็ยิ่งโดดเดี่ยวและว่างเปล่ามากขึ้น แต่หัวใจของเขายังคงก้มกราบสุญูด อยู่เสมอในแสงแรกของทุกเช้าขณะที่เขาเดินไปพร้อมกับคันไถไปยังทุ่งนาความเชื่อมั่นเก่าแก่ยังคงส่องประกายอยู่บนหน้าผากของเขา พระผู้เป็นเจ้าของฉันกำลังทอดพระเนตรอยู่เสมอและทุ่งนาเหล่านั้นก็เป็นของฮัจยีอับดุรรอมชายชราที่อาวุโสที่สุดเรียบง่ายที่สุด และมีหัวใจที่บริสุทธิ์ที่สุดในหมู่บ้านผู้คนไม่ได้มองเขาเป็นเพียงเจ้าของที่ดินแต่เป็นปราชญ์แห่งการขอพรและคำแนะนำทางศาสนาเขาเห็นสิ่งที่แตกต่างในตัวอามัดและเตือนเขาอยู่เสมอว่า ลูกเอ๋ยอามัด อย่าให้การจากไปของใครมาทำลายความเชื่อมั่นในพระเจ้าของลูก การจากไปของสกีนะคือการทดสอบของลูกและอัลลอฮ์ทรงใกล้ชิดกับบ่าวของพระองค์มากที่สุด ในยามทดสอบ อามัดก็ยิ่งยึดมั่นในอายะฮ์แห่งความอดทนที่ว่า แท้จริงอัลลอฮ์ทรงอยู่กับบรรดาผู้อดทน ในเช้าวันหนึ่งขณะที่อามัดออกไปยังทุ่งนาท้องฟ้าในวันนั้นดูแปลกประหลาดราวกับว่าเวลาหยุดนิ่งไปชั่วขณะระหว่างทางเขาพบนกตัวหนึ่ง กำลังดิ้นรน ด้วยความเจ็บปวดมีหนามติดอยู่ในปีกของมัน อามัดนำหนามออกโดยไม่ลังเลและปล่อยมันให้บินจากฝ่ามือของเขาแต่เขาไม่ได้อยู่คนเดียวบนที่สูงของต้นไม้หญิงสาวคนหนึ่งกำลังจับตามองเขาอยู่เธอคือยินชื่อของเธอคือนัสรีนเธอเคยเย่อหยิ่งในความรู้และความงามของเธอแต่ถูกลงโทษ ให้เร่ร่อนในโลกมนุษย์เพื่อเรียนรู้ความหมายที่แท้จริงของความสุญูดเธอเกลียดมนุษย์แต่เมื่อเห็นคอ ว่าเมตตาอันบริสุทธิ์ของอมัตที่มีต่อสิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆความเย่อหยิ่งของเธอก็เริ่มพังทลายลงเธอคิด มนุษย์ที่ฉันดูถูกนั้นบริสุทธิ์กว่าฉันมาก เธอเริ่มช่วยเหลืออมัตอย่างลับๆเมื่อพืชผลของอมัตแห้งแล้งและฝนไม่ตกนัสรีนก็วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ด้วยหัวใจที่จริงใจ และฝนก็ตกลงมาเมื่ออมัตไม่มีอะไรจะกินเธอก็นำผลไม้จากป่ามาวางไว้ข้างกระท่อมแต่อมัตไม่เคยคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปาฏิหาริย์เขาจะกล่าวเพียงว่า ยารอบ พระองค์ทรงเมตตาเพียงใด ข้าไม่คู่ควรด้วยซ้ำแต่พระองค์ก็ยังประทานความเมตตาให้ข้า แล้วในเย็นวันหนึ่งอมัตก็ได้ยินเสียงหนึ่ง ท่านรักอัลลอฮ์มากขนาดนี้ได้อย่างไร ในเมื่อชีวิตของท่านมีความเจ็บปวดมากมาย อมัตตอบกลับอย่างสงบ เพราะพระองค์คือพระเจ้าของฉัน ถ้าท่านกลัวอัลลอฮ์ฉันก็สามารถรักท่านได้ นี่คือความจริงที่สั่นสะเทือนวิญญาณของนัสรีนที่สุด เขาไม่ได้กลัวอำนาจยินของเธอแต่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ของเธอกับพระผู้เป็นเจ้านัสรีนรู้ว่าเธอต้องกลับสู่พระผู้เป็นเจ้าและการกลับมาของเธอกำลังจะเกิดขึ้นผ่านความรักต่ออมัต ความลับถูกเปิดเผยในคืนหนึ่งนัสรีนปรากฏตัวในรูปลักษณ์ ที่เป็นยิน ต่อหน้าอมัตอมัตตกใจแต่เขาก็หาที่หลบภัยในการอาบน้ำละหมาด วูดู และละหมาดทันทีเขาไม่ได้โกรธแค้นแต่ไปปรึกษาอับดุรอฮีม และตัดสินใจตั้งเงื่อนไขอันศักดิ์สิทธิ์แก่นัสซีน ฉันรักท่าน แต่ท่านต้องรักอัลลอฮ์ก่อน ท่านต้องสุญูดต่อพระผู้เป็นเจ้าก่อนที่จะสุญูดต่อฉัน นัสรีนยอมรับเงื่อนไขนี้ด้วยน้ำตาเธอสำนึกผิดอย่างจริงใจสวมฮิญาบ และเรียนรู้การละหมาดเธอถูกเปลี่ยนชื่อเป็นสกีนัก ความสงบ เพราะตอนนี้เธอได้นำความสงบมาสู่ชีวิต ของอามัด แม้ว่าชาวบ้านจะต่อต้านและขว้างปาหินใส่บ้านของพวกเขา การทดสอบทางสังคม แต่อามัดและสกีนะก็ตอบโต้ด้วยความอดทน การบริการและการนมัสการพวกเขาสอนอัลกุรอานให้กับเด็กๆในหมู่บ้านและค่อยๆความเกลียดชัง ก็ถูกแทนที่ด้วยความเคารพนับเป็นเวลาหลายปีที่พวกเขายังคงไม่มีบุตรแต่พวกเขาก็ยังคงอดทน ไม่เคยบ่น และนี่คือคำกล่าวสุดท้ายของอามัดในช่วงที่ทดสอบอย่างหนัก ถ้าท่านคือความอดทนของฉันแล้ว ทำไมบุตรถึงจะเป็นรางวัลของฉัน ความอดทนเองนั่นแหละคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่กี่เดือนต่อมาสกีนะก็ได้รับข่าวดี เธอตั้งครรภ์ ทั้งหมู่บ้านร่วมกันอธิษฐานและขอพรให้พวกเขา และในที่สุดลูกชายของพวกเขาก็ถือกำเนิดชื่อของเขาคือรอมาน ความเมตตา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์อามัดไม่ได้เป็นเพียงคนงานยากจนอีกต่อไปแต่เป็นสัญลักษณ์ของความอดทนที่แท้จริง และความรักที่บริสุทธิ์ บทสรุปสุดท้าย อามัดนั่งอยู่ด้านนอกมัสยิดอุ้มลูกชายของเขาและมองขึ้นไปบนฟ้าพลางกล่าวว่า ขอขอบคุณพระเจ้าของฉัน พระองค์ไม่เคยทิ้งฉันให้ว่างเปล่า